สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาหาเห็ดห้านะครับ ที่เขาว่าอยู่ใกล้ต้นมะกอกน้ำนะฮะ วันนี้อยู่โรงจอดรถคุณครูนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีหรือเปล่านะ เขาว่ามันจะมีต้นมะกอกน้ำเนี่ย มันจะมีเห็ดห้านะ ไม่รู้ว่าคุณครูหรือภารโรงเก็บหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับทุกคน เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เอ้า ทุกคน อันนี้ใช่หรือเปล่า ทำไมสีมันไม่เหมือนที่ผมเคยกินอ่ะ เคยเก็บอ่ะ นี่คือใต้ต้นมะกอกน้ำนะเนี่ย นี่ เป็นอะไรพันธุ์อะไรเนี่ย ทุกคนดู ดู ดู ดูใกล้ๆ เลย มันคือพันธุ์อะไรครับเนี่ย เห็ดห้าเหรอ มันใกล้ๆ ต้นมะกอกน้ำเลยเนี่ย เห็ดห้าหรือเปล่า อุ๊ย ออกดีด้วยนะเนี่ย แต่สีมันแปลกๆ อ่ะ เอ้า โห นี่ก็ใหญ่มากเลย นี่ โห ออกเต็มเลยทุกคน ดูนี่ มันใช่หรือเปล่าทุกคน เอาตรงนี้อีกทุกคน ดู ผมไม่กล้าเก็บครับ ไม่เชื่อครับ เป็นเห็ดห้าหรือเปล่านะฮะ ใครรู้ว่าเป็นเห็ดอะไรบอกผมหน่อยนะ ตอนนี้ผมไม่มีผู้เชี่ยวชาญอะไรเลย <laughs> โอ้โห ใครรู้บอกผมด้วยนะฮะ เม้นบอกด้วยนะฮะ โอ้โห เยอะเลยนะฮะ โอ้โห ผมว่าถ้ามันใช่คงไม่มีเหลือแล้วอะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยทุกคน ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ เห็ดห้าหรือเปล่า หรือว่าเห็ดอะไรครับ บอกผมหน่อยฮะ นี่ฮะ โอ้โห ออกเยอะด้วยนะ บอกผมด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกเขาบนนี้นะครับ ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ขออย่าเก็บครับ